พี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้เนาะแม่นมีการซ้อม ของมื้ออื่นนั่นจะมีการแข่งขันร้องเพลงเนาะ แล้วก็ Pj ZaiAiw มาเป็น เอ็ม ซี เนาะ หรือว่ามาเป็นพิธีกรอยู่งานในมื้อนี้เด้อ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อซ้อมเด้อ แล้วก็ตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ที่โรงหนังลาวเจริญเนาะเพิ่นก็เริ่มมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเลยเด้อไผที่ว่าอยากจะมาค้ามาขายมาได้พี่น้องเนาะเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เด้อเพราะว่าจะมีกิจกรรมจักหน่อยนี้แหละเนาะหรือว่าไผที่ว่าอยากจะมาเชียร์มาชมส่งกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนนักเรียนในการแข่งขันมื้ออื่นก็สามารถมาได้เด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหน่าบรรยากาศเกือบหนาสดเลยเนาะแล้วจะพาเขาไปเบิ่งเด้อว่าทางในตอนนี้เนาะบรรยากาศเป็นจังไดแน่หนาเหลื่อมน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สะโพกผู้ชายเนาะผู้ชายก็ให้ไว้
พุ่นทางหลัง
ให้มันสุภาพเนาะประมาณนี้
ข้างหลังนั่นเนาะจะเป็นหม่องที่ว่าเวลาเฮามาส้มมาเซียเนาะหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เฮามานั่งเล่นนะก็สามารถนั่งกินนั่นกินนี่กินตาม
มีโซ่มีหยัง
ได้
เนาะใส่เอวใส่หยังนี่อ่าแต่เอวตรงนี้ลากลงมาสนองก่อน
พาไปเบิ่งพี่น้องโรงหนังเก่า
ใส่มาหอดแต่หัว
สมัยอีพ่ออีแม่เฮาเป็นผู้บ่าวผู้สาวจีบกันอยู่แหละ
ให้เป็นระเบียบสุภาพเนาะแต่สำหรับการแข่งขัน
อันนี้แม่นเป็นบรรยากาศข้างในเด้อ
พวกเราจะแบ่งออกเป็นสองสายสายหนึ่งสาย
มื้อนี้แม่นเป็นมื้อซ้อม
และสายที่สองเป็น
อันนี้มันเป็นโรงหนังเก่า
แต่ละห้อง
เก่าสมัยเฮาบ่ทันได้เกิด
เข้าห้องชิงชนะเลิศให้เหลือแต่ห้าคนสุดท้ายเนาะแล้วก็อ่าหลังจากผ่านเข้าห้องอ่าประกวดที่แล้วได้ผ่านเข้าห้องชิงชนะเลิศจะเหลือแต่ห้าคน
เดี๋ยวจะน้อยเฮาก็สิ
สายเยาวชนเป็นหาคนสายสนุกเป็นหาคนเนาะสุดท้ายจะเป็นที่มาไปที่หนึ่งที่สองที่ที่สามเนาะ
พุ่นเบิ่งความเก่าโอ้บ่อีหลีอีหลอนี่บ่ได้เข้ามาเลยพี่น้อง
และ อยู่ในมาตรฐานให้คะแนนเนาะโดยสำคัญให้แต่คนไปฝึกตื่มสี่เนาะหนึ่งเนาะ
เข้ามาเทื่อนี้น่ะเป็นเทื่อที่สองแต่ว่าเข้ามาตอนทำอิฐหันตอนประมาณน่าจะสองปีก่อนคุณที่บอกสองหรือสามปีก่อนนี่แหละเนาะแต่ว่าตอนนั้นเพิ่นบ่ทันได้อ่ารีโนเวทใหม่เนาะแต่ว่ามาปีนี้นี่คือเพิ่น
แป๊บนึงเด้อ
เกือบว่าโอ้เพิ่นปรับปรุงหลายเติบพี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนนี่คือหลังคาหลังคามันก็บ่แน่นหนาแบบนี้ นี่ตอนนี้เนาะอุ้ยย่อมนี่เห็นบ่เห็นหลังคากันบ่แบบนี้โอ้ยปิ่นลวงพี่น้องเอ้ยฮายสบายดีบ่สุขสุขคนเด้อเป็นจังไดเสียงชัดเจนใส่แจ้งดีบ่จะน้อยหันสิขึ้นไปเวทีเนาะละกาจะ
มาตรฐานให้คะแนนเด้อ
เสียงไม้ดังค่ะเอา
อ่าหนึ่งที่ว่าการนำเสนอตัว
เบิ่งข้างนอก
เราจะได้เสนอตัวก่อนในนั่งอีก่อนเนาะเด็กอาจารย์ศิวาให้ในขอบเขตเพียงใดในการนำเสนอตัวกันเนาะและห้องถูกต้องตามเนื้อเพลง
ເພາະວ່າຢູ່ໃນຫັ້ນ ຢູ່ໃນທີ່ເຮົາ ເຂົ້າໄປເມື່ອ ກີ້ນີ້ຫັ້ນນະ
ຕາມ ໃນທີ່ ຕົວນີ້ຈະໄດ້ສິບຄະແນນ
ແຕ່ກ່ອນຫັ້ນມັນຈະເປັນໝ່ອງທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າ ມັນຈະເປັນຈໍໃຫຍ່ໆ ເຂົາເຈົ້າສາຍໜັງຫັ້ນເດ້ເນາະ ແລ້ວກະຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວກະ ໂອ້ຍ ນັດກັນເນາະ ເສົາອາທິດນີ້ ຫຼືວ່າມື້ແລງນີ້ໄປເບິ່ງໜັງບໍ່ເນາະ ມັນເປັນໂຮງໜັງທີ່ວ່າດັງໃດ ໂຮງໜັງລາວຈະເລີນນີ້ນະ ແຕ່ກ່ອນເດີເນາະ ສະໄໝອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເປັນບ່າວເປັນສາວ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ເກີດເທື່ອດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເຫິງແຮງອີ່ຫຼີແລ້ວ ອາຊິພາມາເບິ່ງທາງນອກເນາະບັດນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ໃນຫັ້ນສຽງຈະດັງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ
ການແຕ່ງກາຍ
ກ້ອງກໍຈະເໜັງພ້ອມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພາະວ່າໃຊ້ຂາກ້ອງຍາວ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນເດີ ຫ່າງຫາຍຈາກການໄລຟ໌ສົດທາງ YouTube ເຫິງເຕີບເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງຫຼັງມານີ້ຫັ້ນວຽກຫຼາຍໆ ເບິ່ງຈາກຄຸມຕາກໍໜ້າຈະຮູ້ ວຽກຫຼາຍຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ອອກມາທາງນອກແລ້ວ ພາພີ່ນ້ອງເຮົາມາເລາະເບິ່ງເລີຍ ນີ້ ພຸ້ນທາງເທິງກໍໄດ້ ເຫັນບໍ່ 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 ຜູ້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 ປ້າຍ ປ້າຍ ລາວຈະເລີນ ກາຍໄປກາຍມາເສັ້ນລ່ອງກໍຈະເຫັນ ນີ້ ເວລາເຮົາມາຮອດເນາະ ອັນນີ້ຄືຈະເປັນແບບລານ ລານໂຖງເລີຍເນາະ ທີ່ວ່າຫຼາຍໆຄົນມາແລ້ວກໍຕ້ອງ ເອີ ມານັ່ງຢູ່ນັ່ງກິນຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍແຕ່ລະຟາກເນາະ ມັນກໍຈະມີຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ແນວຢູ່ແນວກິນ ຮ້ານຖ່າຍຮູບ ເພິ່ນພະຍາຍາມຈຳລອງບັນຍາກາດເມື່ອ ສາມສິບ ສີ່ສິບ ປີຫຼັງຫັ້ນນະ ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ດຸສິດ ສະບາຍດີສົມພົນ Channel
ຢູ່ໃນການແນະນຳຕົວເອງເນາະ
ແຕ່ວ່າ ອ່າ ປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ເພິ່ນຈະເປີດສະເພາະແຕ່ມື້ວັນເສົາ ແລ້ວກໍມື້ວັນອາທິດ ມັນກໍຈະມີກິດຈະກຳເນາະ ໝູນວຽນມາຈັດທຸກໆອາທິດເນາະ ສະເພາະວັນເສົາ ແລ້ວກໍມື້ວັນອາທິດ ອັນນີ້ເປັນໂຮງໜັງເກົ່າເດີ້ ບັນຍາກາດແບບ ເອີ ວິນເທຈ ວິນເທຈໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະໄໝ ສະໄໝເກົ່າກຶກ <laughs> ສະໄໝ ສະໄໝອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເຮົາແບບເພິ່ນເປັນບ່າວເປັນສາວເນາະ ໝ່ອງນີ້ເປັນໝ່ອງທີ່ວ່ານັດມາລົມກັນ ມາຈີບກັນຊຸມເຈົ້າ ຖືວ່າເປັນແຫຼ່ງບັນເທີງທີ່ວ່າດັງໆໃນສະໄໝກ່ອນ ແລ້ວກະປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ເພິ່ນກະຢາກຈະອະນຸລັກໄວ້ເນາະ ຢາກຈະໃຫ້ມັນກັບມາຄຶກຄື້ນ ແລ້ວກະເປັນການຮັກສາອະນຸລັກ ແລ້ວກະເປັນການສົ່ງເສີມການທ່ອງທ່ຽວເຂດຕົວເມືອງເກົ່າ ໂพ้นเก่าแฮง ອ່າ ບາງອັນກໍເປັນການປັບປຸງຣີໂນເວດໃໝ່ເດີ້ ບາງອັນກໍເປັນຂອງເກົ່າໆອີ່ຫຼີແຕ່ສະໄໝກີ້ພຸ້ນ ອັນນີ້ນີ້ກໍເກົ່າແຮງ ຊູນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ຊຸຍຫຼາຍ ຊູນ ຊູນຫຼາຍມັນກໍຊິຫຍຸຍ ຫຍຸຍກໍຄືມັນຊິຫຼຸຍ ໃນເກົ່າເກົ່າເກົ່າ ອໍ ໂຕຂຸນທາງໃນ ອ່າ
อ่าเป็นเป็นนักร้อง
เก่าแฮง
นักร้องรุ่นใหม่โดยเฉพาะ
แต่ว่ายังแน่นหนาอยู่เด้อ
หรือว่าความฝัน
อันนี้ฮ้านเสน่ห์สวรรค์สวรรค์ชามิ่ง
เป็นคือ อาจารย์ มันยุบอจะเป็นนักศิลปินดังนะครับศิลปิน
แล้วมันก็จะมีโซนขายเครื่องเนาะอันนี้มันก็จะมีฮ้าน มีอาหารการกินหลายเมนูของคาวของหวาน
นั่นถือว่าเป็นเป็นการแนะนำตัวเบื้องต้นเนาะ
และเพิ่นก็เฮ็ดใหม่พร้อมตัวนี้นะ เป็นตึกเก่าแต่ว่าปรับปรุงใหม่ รีโนเวทใหม่ซุมเจ้า โอ้น
ข้าพเจ้าซื้อ อาจารย์บอกว่า ข้าพเจ้าชื่อผู้สวัสดิ์
อาก้อยอ่านบ่เป็นเด้อ
มาจาก มัธยมต้น ดันเซ่
อันนี้ โอ้ยค่ะพี่น้องเอ้ย อ้าว
ข้าพเจ้า มีความ
มื้อนี้แบบ เกือบหนาสุด
ดีใจ
มาลุงตุ้งติ๋งแต่เด้อมื้อนี้เด้อเบิ่งทรงผมก็ได้
ในการของ
ฮายสบายดีอีกทีหนึ่งเด้อสบายดีเพื่อสุขุสุขคนทางบ้านทางเฮือนเนาะจะอยู่ฝั่งลาวหรือว่าจะอยู่ฝั่งไทยห่างหายจากการไลฟ์สดเฮิงเติบแล้วพี่น้อง จักถิดแล้วก็บ่ฮู้เนาะว่าแม่นมาไลฟ์สดเดือนละเถื่อก็บ่จักเนาะ แต่ก็จะได้ไลฟ์เด้อสำหรับหมู่คู่หลายๆคนที่ว่าเออยังรอหาติดตามเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจแล้วก็กดไลค์กำลังใจให้เนาะทาง YouTube ขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็อย่าลืมเนาะไปกดไลค์ให้ในเด้อเนาะหรือว่ากดติดตามแหน่ทางเพจแล้วก็ทาง TikTok สื่อเดียวกันกับ YouTube นี่เลยพี่น้องเนาะเอาละพอกันใหม่เด้อเพราะว่าทางในนั้นเสียงมันจะดังแน่เนาะเพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของการซ้อม เสียงมันก็จะแบบมีเสียงไมค์เสียงเพลงเสียงสังหลายแน่เนาะแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคันอึคันมื้ออื่นเนาะคันบ่เรียกหลายปานใดหั้นนะก็จะไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะแต่คันเรียกหลายก็จะอัดคลิปแล้วก็จะอัพลง YouTube ให้เด้อแล้วพอกันใหม่เด้อ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้แบบนี้ เอาแบบนี้เนาะเอาแบบนี้เนาะ อาจจะ